โอ๊ย ฉันปวดท้อง อยากไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
จริงอ่ะ ฉันก็ปวดเหมือนกัน
ได้สิ เดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อน ไปกันเลย
โอ้ยไปกันเถอะไม่ไหวแล้ว
ไป
โอ้
โอ้
โห
สวยมากเลยอะแก
กระจกบานใหญ่ชอบชอบอ่ะเหมาะแต่งหน้าเลยอ่ะ
ว่าไปแก
เอาหน้า
บรรยากาศดีด้วย
ก็จริงนะ ดีดีแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วอยากเข้าห้องน้ำ ไปเถอะปะ โอ้โห ห้องน้ำนี่สวยงามมาก แถมกลิ่นยังหอมสดชื่นอีกอ่ะ อือหือดีเลิศเหลือเกิน
ว้าย ห้องน้ำที่นี่สะอาดปังมากแม่ แถมเสียงก้องน่าร้องเพลงมาก แต่ที่แน่ๆ ขออึก่อนไม่ไหวแล้ว
บุษบาตาคมไม้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาวว้าวไม่พร้อมใครใครก็อยาก
ปิดตำนานหาเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเบื่อใจไปหามองเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาบ่ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เฟียว
สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนบ้านสันพระเนตร ห้องน้ำของเราถูกตามหลัก ห้าสอ ได้แก่ สอที่หนึ่ง สอสะอาด พื้นผนัง โถส้วม อ่างล้างมือ สะอาด ไม่มีคราบสกปรก ถังขยะมีฝาปิด และมีการตรวจตาดูแลเป็นประจำค่ะ
สอที่สอง สอสุขลักษณะ พื้นห้องน้ำไม่ลื่น อุปกรณ์มีสภาพดี เหมาะสมใช้งานได้ สะดวก มีน้ำใช้สะอาดและเพียงพอ มีป้ายประชาสัมพันธ์สุขาดีมีความสุข
สที่สาม ส สะดวกระบบไฟฟ้าได้มาตรฐานเพียงพอและปลอดภัย พื้นที่ภายในเหมาะสมไม่แออัด สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
สอที่สี่สอสบาย บรรยากาศในห้องน้ำกลิ่น หอมหอม กระจกพร้อม อ่างล้างมือพร้อม และมีป้ายห้องน้ำแยกชายและหญิง
สอที่ห้า สอสวยงาม มีสภาพแวดล้อมน่าอยู่ และมีตู้รับฟังความคิดเห็นสำหรับผู้ใช้บริการ
นี่แหละที่เขาเรียกกันว่า สุขาดีมีความสุข
ใช่ นอกจากเราใช้ถ่ายหนักถ่ายเบาแล้ว เรายังใช้สำรวจเครื่องแต่งกายให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ได้อีกด้วย
ถูกต้องจ้า ดังนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด และใช้ห้องน้ำอย่างถูกวิธีเพื่อให้เพื่อนๆของเรามีความสุข
สุขดีมีความสุขนโยบายใหม่ไปชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ไล สะอาดปลอดภัยใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสบาย สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยไม่ดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสใจก้าวไกล ห้องน้ำสดใสใจก้าวไกล ห้องน้ำสวยงามน่ามอง สร้างบรรยากาศดีดี